หลังจากเมื่อกี้น้องเจษณีจ่ายเงินไปตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่ายโมงครึ่ง หิวข้าวเริ่มสั่นแล้วนะ แต่ว่าทีนี้มี FC ที่อยู่สุรินทร์นะครับของน้องพงศักดิ์ลายบุตรศรีเป็นลูกค้าที่ออกรถไปแล้ว1คัน2ปีที่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้มาเอาใหม่อีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัว Highlander แต่ไม่ใช่สีนี้นะ จะเป็นสีเทาแต่ว่าสีเทาอ่ะเขาไปบูธอยู่ที่โรบินสันก็เลยมาดูตัวนี้กันก่อน หากุญแจก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ เปิดได้เลยครับ ก็ทุกอย่างจะเหมือนกันเลยครับ
มือไปโดนอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับมันโดนสวิตช์ไอ้ตัวปุ่มเปิดประตูเฉยๆมันจะเป็นแบบนี้เลยที่ถามว่ามีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ
อ๋อตรงนี้มันเป็นแบบเงาเงา
ครับที่มันชื่อรุ่น
อะไรคะ
Magic Eye นะครับมันก็มาจากตรงนี้แหละ ตาวิเศษตาวิเศษ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นทันที
พี่แล้วเวลาเราขับไปอ่ะ
ครับ
ที่ว่ากล้องอ่ะมันจะมีไฟตรงนี้ใช่ไหมให้มันเป็นเหมือนตัว MU-X อ่ะมันจะมี
อาจจะคนละตัวกันครับไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่กล้องบันทึกของ MU-X ตัวเดิมมันจะเป็นกล้องบันทึกแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ในการตรวจจับวัตถุเฉยๆถ้าปกติพวกกล้องหน้ารถก็ต้องติดเพิ่ม
เนาะ แล้วกล้องนั้นเราทำยังไง อ๋อ
ครับ
อ๋อนึกว่ามีมาเลยไม่ใช่เนาะ
ไม่มีครับ
แล้วข้างหลังล่ะคะใช่ใช่ไหม
มันจะเป็นตัวกล้องที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราถอยจอด
อ๋อแล้วอย่างนี้เราติดเราทำยังไงพี่
เวลาที่เราไปติดกล้องใช่ไหมครับเราก็ต้องถามร้านดูเอากล้องหน้าอย่างเดียวหรือว่ากล้องหน้าด้วยกล้องหลังด้วยมันก็จะมีแยกกันอีก
อ๋อ แต่ที่นี่ไม่มีติดเลย
แต่ว่าที่สุดมันก็จะมีหน้าอย่างเดียว
โอเค
ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ที่เราจองมันจะเป็นสีเทา
ใช่ อ๋อเราต้องไปติดเพิ่มกล้อง อันนี้มันเป็นแค่กล้องแบบว่าเวลาเราถอยหรือ
ใช่ครับเป็นกล้องเวลาที่เราถอยจอดเขาก็จะส่งสัญญาณไปหน้าจอข้างหน้า
อืม
นั่งได้ครับลองนั่งลองปรับเบาะได้ครับ นั่งได้ครับไม่เป็นไรแต่ว่าคันที่ขับนี่เป็นเกียร์อัตโนไอเป็นเกียร์ธรรมดาแต่อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เคยขับอยู่เนาะ ครับ
ค่ะแต่ว่าที่จองไปเป็นออโต้นะพี่
นี่แหละถ้า M ก็คือจะมีออโต้อย่างเดียวเลย คือคันนี้เป็นรุ่นเดียวกันเลยครับแต่ว่าคนละสีแค่นั้นแล้วคันนี้เดี๋ยวดูเครื่องมันน่าจะเป็นเครื่อง 1,900 ครับตัวนี้แต่ว่าแตกต่างแค่เครื่องแค่นั้นเอง ใช่ครับเป็นเครื่อง 1,900
แต่ถ้าเป็นตัวนั้นตรงนี้มันจะเป็นสีดำ หัว
เหมือนกันมันจะเป็นแบบนี้เลย
ไอ้วีคอร์สเป็นสีดำ
จะถ้าเป็น V-Cross ใช่ครับ ลองได้ครับลองนั่งได้ลองปรับเบาะได้
ไม่ แค่นี้แหละ
เออ
เป็นดูมาหมดแล้วพี่ดูในคลิปหมดแล้ว
ใช่ไหมดูในคลิปแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็เลยอยากเห็นของจริงเฉยๆ สวยค่ะ อ๋อต้องไปติดกล้องอ้าวอันนี้ปิดไม่สนิท
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอากุญแจออกมาก่อนก็ได้แป๊บหนึ่ง
สวยค่ะ อ๋อ
ไปเดี๋ยวเดินไปพร้อมกันก็ได้ครับมาพร้อมกันไปพร้อมกัน
มันมีตัวนี้มัน
ตัวไหนครับ
ตัวเองเท่านั้นที่มันมีอะไรมาใหม่ตรงเนี้ย
ใช่ครับจะมีเฉพาะเกรด M ขึ้นไปมันถึงจะมีตัวกล้องหน้ารถ
อืม
ครับถ้าเป็นตัวอื่นก็คือจะไม่มี
นี่ตัวไฟ
ครับ
โอเค
ตั้งความเร็วด้วยนะคันนี้
ตั้งตรงพวงมาลัยเหรอ
เดี๋ยวเขาจะมีฟังก์ชันให้ตั้งการเข้าไปใช้งานนะครับว่าให้ขับเร็วไม่เกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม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 
ครับ
เหมือนที่ว่า มันจะมีพื้นที่ที่ตามเมืองนอกอะเขาจะมีพี่ห้ามเพราะมันจะลดเองเลยอัตโนมัติ
ใช่ครับ ครับ
มาก สั่งเลยเหรอ
แล้วกลับสุรินทร์เลย
กลับเลยค่ะพี่แล้วก็ส่วนไอ้เรื่องพวกนั้น
ครับ เดี๋ยวทางไฟแนนซ์โทรหา
โทรหาว่าต้องเตรียมอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วคันนี้ตั้งแต่ออกไปนี่วิ่งบ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยได้ใช้งานหนักค่ะ
อ๋อ
ก็คือวิ่งปกติเลยแต่ศูนย์เอทางนี้เขาก็ต้องเตือนว่า
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นหลบรถนิดนึง
ไปทางนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็เตือนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ ไม่จำไม่ค่อยได้หรอกต้องเขาเตือนตลอด
ครับ นี่โอ้ยคันนี้ก็เป็นสีเทาเนอะลืม
ค่ะ
นี่ เป็นวิ่งได้กี่โลแล้วครับเนี่ย
14,000เอ๊ะ 14,000อ๋อใช่ไหมใช่วิ่ง 14,000ไหม
14,000 ใช่เนี่ย
วิ่ง 20,000เนี่ย
20,000
20,000 อ๋อ
23,000
23,000ค่ะ
ก็ถือว่ายังใช้งานพอสมควร
ค่ะยังไม่ได้ล้างค่ะ
ครับผมสภาพยังสวยสวยกิ๊กเลยโอเคเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรอส่ง เปิดร้านยางนะอยู่สุรินทร์ ก็รถที่ออกไปก็จะเป็นรถคอกเนี่ยแหละรถคอกคันนี้ก็จะเอาไปวิ่งยาง
สำเนา สำเนาพี่ให้คืนยัง
สำเนาคืนให้หรือยังครับ
ยัง
เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามันมีติดไว้ไหมสำเนาคู่มือนะ
ค่ะ ลืมสำเนา
แป๊บหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าสำเนาคู่มือรถของลูกค้าที่ให้เราที่จะมาทำครอบครัวอีซูซุคือโดยปกติแคมเปญทั่วไปใช่ไหมครับที่ลูกค้าได้อย่างเงี้ยคือแล้วแต่รุ่น 5,000 1,000 15,000 อะไรไอ้ 5,000 10,000 15,000 อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าลูกค้าใช้อีซูซุก็จะได้เพิ่มอีก 5,000 เอาสำเนาเข้ามา พี่สายสวัสดีครับผม จริงๆด้วยจริงๆด้วย เอาไปเย็บรวมกับเอกสารที่ต้องใช้ออกรถใหม่ลืม จริงๆด้วยไปอยู่ในเอกสารรถใหม่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับผม โน <laughs> สติ๊กยังอยู่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านขายล้อแม็ก ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหากินข้าวดีกว่ามันก็ประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งจะบ่ายสองแล้วทีนี้ก็คือเดี๋ยว วันพรุ่งนี้ต้องเตรียมเอกสารที่จะไป train เด็กไปแข่งนะแต่ว่าปีนี้พี่ต่ายไม่น่าได้พาไปแข่งก็จะเป็นทีมงานอีกชุดหนึ่งไปนะครับเพราะว่าเขาให้ไปได้2คนเราก็เสียสละกินเบียร์อยู่บ้านดีกว่า <laughs>